สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับในวันนี้นะครับไปกันในเรื่องของยืนยันไม่เปลี่ยนแปลงแล้วเงื่อนไขผู้มีสิทธิ์รับเงินดิจิทัลวอลเล็ตนะครับก่อนอื่นก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจไว้ให้กับนายเอกด้วยนะครับสำหรับในเรื่องนี้นะครับทางโฆษกรัฐบาลยืนยันแล้วนะครับเงื่อนไขของผู้มีสิทธิ์รับเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทไม่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับเชื่อมั่นว่าเป็นโครงการที่คุ้มค่าต่อการลงทุนเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจแน่นอนนะครับทางด้านท่านชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงภาพรวมของโครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทหลังจากที่ท่านนายกเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีได้แถลงออกมาเมื่อวันศุกร์ที่สิบที่ผ่านมาถือว่าเป็นอันสิ้นสุดเงื่อนไขของผู้ที่มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินในโครงการนี้จำนวน ห้าสิบ ล้านคนที่ต้องมีอายุ สิบหก ปีขึ้นไปมีรายได้ไม่เกิน เจ็ดหมื่น บาทต่อเดือนและมีเงินฝากไม่เกิน ห้าแสน บาทนะครับทั้งนี้จะไม่มีการปรับเปลี่ยนคุณสมบัติเพิ่มเติมอีกแล้วนะครับอันนี้คือยึดตามนี้ยาวๆกันไปเลยนะทุกท่านนะ สำหรับที่มาของแหล่งเงินทุนยืนยันว่าจะออกพระราชบัญญัติเงินกู้เพื่อกู้เงิน ห้าแสน ล้านบาทโดยกู้เงินกับสถาบันทางการเงินในประเทศส่วนที่ฝ่ายค้านมองว่าอาจขัดต่อรัฐธรรมนูญนั้นหรือวินัยทางการเงินการคลังนั้นฝ่ายกฎหมายและทีมเศรษฐกิจได้ศึกษาข้อมูลอย่างรอบคอบแล้วไม่ขัดต่อหลักรัฐธรรมนูญวินัยการเงินการคลังแน่นอนนะครับท่านโฆษกก็กล่าวมาอย่างนี้เนาะนะครับเราก็ฟังกันเอาไว้กันแล้วกันนะครับนอกจากนี้รัฐบาลยังมุ่งเน้นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับจากการเยือนประเทศต่างๆเพื่อพูดเชิงรุกดึงการค้าการลงทุนให้สะดวกขึ้นส่วนหากในอนาคตโครงการนี้ถูกยกเลิกรัฐบาลมีแผนสำรองก็คือต้องมีเม็ดเงินเข้ามาลงทุนเพิ่มเน้นการท่องเที่ยววีซ่าฟรีการขยายเวลาให้บริการในสนามบินและเร็วๆนี้อาจมีมหกรรมการจัดการหนี้นอกระบบรวมถึงการแก้ระเบียบราชการที่เป็นอุปสรรคต่อการค้าการลงทุนอย่างไรก็ตามรัฐบาลเชื่อมั่นว่าโครงการนี้จะไม่ถูกยกเลิกและเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ากับผลลัพธ์ที่ได้ในการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศและประชาชนแน่นอนนะครับอันนี้ท่านโฆษกกล่าวไว้ ผมรอเลยนะครับในเรื่องของการจัดการหนี้นอกระบบนะนี่เรื่องที่จะทำต่อจากเงินดิจิทัลนะครับหลายท่านหลายคนที่ติดตามรับชมรับฟังเรื่องราวเกี่ยวกับเงินดิจิทัลนี้นะครับคิดเห็นอย่างไรนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากคอมเมนต์พูดคุยกันเอาไว้ได้นะทุกท่านนะทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยเดี๋ยวผมจะกลับมาอ่านข้อความทุกคอมเมนต์เลยนะครับสำหรับวันนี้ถ้าชื่นชอบอย่างไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจไว้ให้กับนายเอกด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับสวัสดีครับ